เดี๋ยวลองดูไม่ได้ก็แก้ไข
ก็ใส่เข้าไป
อลังการงานสร้างเลยนะครับ <laughs> ซุ้ม ใบพัด เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ถ้าใส่ไม่ได้ทำไงวะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซุ้มหม้อน้ำใหม่นี่เลย สี่นิ้วเลยนะครับ กว้างนี่ อันนี้ก็ เป็นรอยเชื่อมแก๊สธรรมดาธรรมดานั่นแหละครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ใส่หูอันหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ ไว้สำหรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เผื่อ เผื่อมันร้อนครับ นี่เบาหลบท่อน้ำหน่อย นะครับก็จะใส่หูสองฝั่งเลย ไว้ล็อกกับ ท่อนบนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะใส่ได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วใส่แล้วใบพัดใหม่ด้วยนี่ เดี๋ยวมาลองลุ้นกัน นี่ห่างเป็นนิ้ว ชืบ หมุนติ้ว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 เลยฟึบห่างห่าง ห่างอยู่ห่างอยู่ โอ้โห แต่ลมมันแรงอ่ะ พัดไปนู่นเลยอ่ะ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยเนี่ยห่างห่าง ครับสวยงามดู ช่องนี้ฟ้าบใส่สายน้ำ ชึบสบาย น่าจะจบ ครับ อาจารย์เกียรติเราไล่ลมหม้อน้ำนะครับ ไหนดึงออกมาหน่อยสิ พุ่งเปล่า โอ้อ้าว เรียบร้อยไม่มีแล้วละ อ้าวขันแน่นๆก็ใช้ได้แล้ว